เล่น The Dread ใน 1 นาที
Nope.
เห็นออร่าแล้วนะว่าเขาอยู่บ้านเล็ก โอเคเจอ อ้าวอันนี้ไม่ออกดึงหลังไปดิ อ้าวอันนี้ไม่ออกยืนขวางทำไมอ่ะ โอ้หลุดเลย ก็แตกดิ แขวนไป เจอออร่าเขานะ โอเค ว้ามาเลย อยู่สองคนก็แตกไปดิ โอเค สวย นี่ข้อเด็ด โอเค โดนไปหนึ่งดอกก่อน ก็หลอกไง แตกไปดิ ไม่แขวนเลย โอเค